สวัสดีค่ะ สวัสดีครอบครัวอินดีมทุกคนนะคะแนนนี่นะคะ ภัทรนันท์ดีรัศมีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะคะ ให้กับพี่น้องชาวอินดีมทุกคนนะคะสำหรับคนที่โอ้โหวันนี้มีแรงบันดาลใจเรียบร้อยแล้วนะ สมัครเข้ามาแล้วก็เห็นแล้วว่าอินดีมนะคะ จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ปลดหนี้หรือไปถึงฝั่งฝันยังไงนะคะ แค่หกขั้นตอน หก วิธีสู่ความสำเร็จที่วันนี้จะมาส่งต่อให้กับทุกๆคนนะคะ ได้ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นแล้วก็รวดเร็วและที่สำคัญง่ายด้วยนะคะ ระบบระบบนี้ชื่อว่า อินดีม Success System หรือเรียกย่อๆว่า ไอ เอส เอส นั่นเองนะคะ เข้าสู่วิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะสำหรับวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือสมัครใช้สินค้าและศึกษาข้อมูลค่ะทำไมถึงต้องสมัครก่อน ถ้าเกิดวันนี้อยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีรายรับจากอินดีมแน่นอนค่ะ อันดับแรกก็คือต้องสมัครให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะคะ ส่วนสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยนี่ใช้คำว่าใช้สินค้าไม่ใช่แค่ซื้อสินค้า เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้การที่เราจะไปบอกต่อให้กับผู้คน หรือการที่เราจะไปส่งความเชื่อให้กับใครก็ตามนะคะคนที่ต้องเชื่อก่อนก็คือใคร คือตัวคุณเองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะมีความเชื่อนะคะ เชื่อในธุรกิจอย่างเดียวยังไม่ยอดเยี่ยมพอค่ะ ต้องเชื่อในสินค้าด้วย จากการที่เราได้ใช้เองนั่นเอง ส่วนเรื่องของการศึกษาข้อมูลนะคะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกแล้วนะคะ สามารถเอารหัสสมาชิกของตัวเองล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ของ อินดีม นะคะ แล้วเข้าไปดูชุดเริ่มต้นหรือว่า Starter Kit นะคะ ข้างในก็จะเป็น e-book เลยค่ะ ให้ดูเลยไม่ว่าจะเป็นประวัติของบริษัทความเป็นมาต่างๆ แล้วก็ อินดีม สามารถให้อะไรกับคุณแผนทั้งหลายรวมถึงสินค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเริ่มต้นที่ทำให้แต่ละคนสามารถทำธุรกิจได้อย่างง่ายดายค่ะ ค่ะมาถึงข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือการทำเป้าหมายและความฝันของตัวเองนั่นเองค่ะ นี่ต้องพูดงี้ก่อนค่ะว่าคำว่าเป้าหมายและความฝันนะคะ จริงๆมันฟังดูใกล้กันมากเลย แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันค่ะ คือการมีระยะเวลากำหนดนั่นเอง วันนี้ถ้าเกิดว่าเราแค่มีความฝันไปวันๆนะคะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความฝันของเราจะมาเมื่อไหร่ มาวันนี้พรุ่งนี้ หรือว่าปีนี้ปีไหน หรืออาจจะเป็นชาติอีกชาติหนึ่งก็ได้ถูกไหม แต่ถ้าวันนี้เรากำหนดระยะเวลามันจะกลายเป็นเป้าหมายทันที เช่นภายในปีนี้ฉันต้องปลดหนี้ให้กับตัวเองและครอบครัวให้ได้ อันนี้คือเป้าหมาย แล้วถ้าวันนี้จะให้ชัดขึ้นไปอีกนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะว่าเวลาวันที่เท่าไหร่ที่อยากจะให้สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น ปีนี้เช่น สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉันจะปลดหนี้ให้กับครอบครัวและตัวฉัน ปีหน้า วันที่เท่าไหร่เขียนลงมาเลยค่ะ อยากได้อะไรเคล็ดลับของเรื่องนี้นะคะ ก็คือให้เอาข้อความนั้นเอารูปภาพ หรืออะไรก็ตามที่เป็นแรงบันดาลใจของเรา เป้าหมายของเราและสิ่งที่เราอยากได้ไปแปะไว้ค่ะ แปะไว้ในที่ที่เราเห็นชัดที่สุด ที่ตื่นมาแล้วเห็นมัน ที่ก่อนนอนก็เห็นมัน ที่ไม่ว่าวันนี้จะท้อแท้ หรือวันนี้จะพลังหดลง หรือมีพลังก็ตามขอให้เห็นตลอดเวลา แล้วให้สิ่งสิ่งนี้ค่ะ เป็นแรงผลักดันให้กับเรา ซึ่งเป้าหมายนะคะ ถ้าเกิดเจาะให้ละเอียดลงไปอีกนะคะ นี่จะกำหนดเป็นเป้าหมายระยะที่ใกล้ๆ ไปถึงระยะกลาง และไปถึงระยะยาว คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้เป็นใหญ่ที่สุดของชีวิตนั่นเอง ทำไมถึงต้องมีเป้าหมายระยะใกล้ เพราะว่าถ้าเกิดเช่น สมมุติแต่ละคนบอก หลังจากปลดหนี้แล้วฉันอยากได้บ้านราคาเท่านี้ ฉันอยากได้รถราคาเท่านี้ ฉันอยากมีคุณภาพชีวิตแบบนี้ ฉันอยากอะไรบ้าง แล้วถ้าวันนี้มันใหญ่เกินไป เอาง่ายๆ เหมือนคุณกำลังเดินทางจากกรุงเทพไปถึงแบบไปถึงเหนือสุดของประเทศหรือใต้สุดก็ได้ แล้ววันนี้เราเดินไปทีละก้าว ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าโอ้โห เจ็ดแปดร้อยกิโลเมตรเลยอะเราจะเดินยังไงไหวถูกไหม ถ้าวันนี้เราค่อยๆก้าวไป แล้วมีจุดความสำเร็จใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆหลายๆจุด แล้ววันนี้เมื่อได้จุดที่หนึ่งแล้ว เราจะรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมานิดนึง เมื่อได้จุดที่สองมันจะเป็นกำลังใจต่อไป และไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงความสำเร็จใหญ่หรือเป้าหมายปลายทางของเรานั่นเอง และสำหรับข้อที่สามนะคะ หลังจากที่เรามีเป้าหมายและความฝันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่สามเราจะมาทำให้มันเป็นจริงค่ะ สำหรับข้อที่สามนี้เรียกว่าบัญชีรายชื่อและการเชิญนั่นเอง วันนี้นะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้บอกเลยค่ะว่าเราต้องมีต้นทุนความสำเร็จนะคะ แต่ว่าต้นทุนของเราในที่นี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่ง โดยปกติแล้วเวลาที่เราจะเปิดธุรกิจแล้วพาไปสู่ความสำเร็จ มันต้องมีต้นทุนที่มากพอถูกไหมคะ แต่ข้อดีคือต้น